ครับสำหรับในฝั่งของตัวกรอบนะครับแล้วก็ประเด็นเรื่องของตัวเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับก็อย่างที่ผมสรุปไปนะครับว่าตอนนี้นะครับศาลต่างประเทศของทางเขาเรียกว่าเป็นศาลการค้านะครับก็ได้มีการออกมาบล็อกนะครับว่าภาษีเนี้ยนะครับไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับเพราะมันจะทำลายในฝั่งของตัวเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกากันเองนะครับผมมองออกเป็น3มุมครับมุมแรกก็คืออาจจะเป็นการ ส่งไปที่ Supreme Court นะครับแล้วไปตัดสินกันนะครับแต่ก็โน้ตไว้นิดนึงนะครับตอนที่ผมการทำการศึกษามาของ Supreme Court เนี่ยก็ต้องบอกว่าคะแนนหลายๆครั้งนะครับเวลามีศาลพวกนี้วิ่งขึ้นไปเนี่ย Supreme Court ตอนนี้เหมือนกับฝั่งของ Republican เนี่ยเขาก็มีบทบาทอยู่พอสมควรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้บล็อกในระยะสั้นๆนะครับแล้วก็อาจจะกลับมาต่อหรือเปล่าหรือ White House มีการวีโต้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ได้สามารถฟันธงว่าภาษีนี้จะ cancel ออกหมดเลยจะไม่ได้มีผลเลยยังไม่ได้ขนาดนั้นนะต้องรอดูว่า White House จะวีโต้แล้วถ้าถึงกรณีสูงสุดแล้วเนี่ย Supreme Court เขาจะตัดสินยังไงนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าออกมาในกรณีที่ดีนะครับก็คือผลเนี่ย ภาษีเนี่ยถูกตีตกออกเกือบหมดเนี่ยนะครับอันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ตลาดเนี่ยนะครับผมดูจาก Swiss franc ผมดูจากราคาทองคำผมดูจาก Japanese Yen เช้าวันนี้อาจจะกลับมาเป็น risk on แต่ผมคิดอย่างนี้ครับว่า risk on รอบนี้ตลาดหุ้นในฝั่งของตัว emerging market โดยเฉพาะในฝั่งของตัวอาเซียนเนี่ยอาจจะเป็นประเทศที่มี flow ไหลกลับเข้ามาถ้าสมมุติว่าการเจรจาจบตรงที่ว่าภาษีไม่มีผลเลย นะครับเพราะว่าประเทศในอาเซียนเป็นประเทศที่รับผลกระทบสูงสุดเป็นประเทศที่โดน reciprocal tariff สูงสุดยุโรปเนี่ย 10-20% นะครับตะวันออกกลางแทบไม่ค่อยมีผลแต่เอเชียเนี่ยโดน 30% 35% 40% เนี่ยกันเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวกกลับเป็น contrarian play เนี่ยประเทศพวกนี้ก็ควรจะเป็น upside สูงสุดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นใน emerging market โดยเฉพาะในกลุ่มอาเซียนเนี่ยถ้าภาษีถูกตีวกกลับเนี่ยนะครับหุ้นพวกนี้มีโอกาสเกิด V-shape recovery สูงๆโดยเฉพาะ ไทยโดยเฉพาะอินโดเวียดนามแบบนี้อันนี้สามประเทศนี้เป็นสามประเทศหลักเลยแล้วก็คนมีคนสัดส่วนการลงทุนด้วยเนี่ยไทยอินโดเวียดนามแบบนี้เนี่ยพวกประเทศหลักๆนะครับเพราะฉะนั้นนี้ในกรณีที่ดีนะครับแต่ว่าถามว่าเราก็ต้องไปดูต่อนะว่าถ้า Supreme Court เขา Republican GOP เขายังแบบมีบทบาทอยู่ปรากฏเขาก็ยังจะตีกันไปอยู่นะแต่ว่า ยอมรับอาจจะมีการเจรจากันบ้างนะครับว่าเฮ้ย คุณไม่สามารถคำนวณสูตร reciprocal tariff บนตัว deficit ส่วน export แล้วคูณ 0.5 ออกมาแบบนี้คุณควรจะใช้ตัวเลขแบบอันนี้อ่ะมันก็อาจจะสมมติว่าอาจจะไม่ได้ดีเท่าในกรณีแรกแต่ดีก็คือทำให้อาจจะลงไปเหลือ 10% กันทั่วโลกนะครับแล้วก็อาจจะจบตรงนั้นนะครับซึ่งอันนี้ก็ดีอยู่ดีแต่ไม่ได้ดีเท่ากับกรณีแรกส่วนกรณีที่3Republican ทรัมป์วีโต้ชนะแล้วทุกอย่างไป เป็นภาษีเหมือนเดิมหมดอันนี้ก็ทางถ้ายากหน่อยละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ประเมินแบบนี้ผมก็ประเมินว่าณวันนี้นะครับกลยุทธ์การลงทุนเป็นยังไงนะครับอย่างมีคำถามนึงเนี่ยเมื่อกี้ระหว่างทางที่ทางนักวิเคราะห์มาแล้วผมนั่งอ่านคอมเมนต์เนี่ยคุณแอนถามขึ้นมาค่อนข้างดีถามว่าเราจะซื้อหุ้นวันนี้ดีหรือเราจะซื้อวันพรุ่งนี้ดีเพราะวันพรุ่งนี้ MSCI จะมีการปรับพอร์ตนะครับซึ่งก็หลายร้อยล้านเหรียญนะครับผมใช้คำนี้ว่าหลายร้อยล้านเหรียญแต่ผมมองแบบนี้แล้วกันกลยุทธ์การลงทุนของกสิกรเรามองยังไงผมคิดว่าถ้าผมดูจากตัวเลขของ MSCI เนี่ยนะครับต้องยอมรับก่อนว่าตัวหลักๆที่เขาลดพอร์ตเนี่ยเป็นหุ้น domestic play เป็นส่วนใหญ่เช่น KTC CRC BEM แล้วก็อีกหลากหลายตัวแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ลดสัดส่วน global play นะครับลดด้วยแต่ลดไม่เท่ากับหลายตัวใน domestic play นะครับแต่ว่าวันนี้เรื่องนี้วันนี้เลยวันพฤหัสเนี่ยมันเป็นเรื่องของ global play เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าใครจะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนผมเห็นด้วยนะเพราะว่ากรอบที่เราวางไว้อย่างที่ผมบอกไปว่า 1,200 กว่าๆอย่าเพิ่งไล่ซื้อนี่แหละตรงนี้แหละ 1145 1150 ซึ่งมันก็มีdownside อีกเกือบ 1% ความหมายคือมันอาจจะไม่ได้ลงไป 1145 ก็ได้แต่มันลงมา 1160 ก็ใกล้เคียงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อาจจะมองเป็นลักษณะของการไล่ซื้อ global play ขึ้นมาก่อนแล้วพรุ่งนี้ตอนปิดตลาดค่อยไปซื้อ domestic play ที่โดนแรงขาย ถูกไหมนี่คือการวางกลยุทธ์นะวันนี้เอา global play ก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ MSCI จะลดน้ำหนัก domestic play บ้านเราเยอะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะสามารถได้หุ้น domestic play ในราคาที่ต่ำกว่าวันนี้นะครับแต่ global play ผมว่าวันนี้เริ่มสะสมได้ นะครับโดยเรามีการ track ข้อมูลออกมานับตั้งแต่ในช่วงของ วันที่2เมษายนเนี่ยนะครับคุณก็จะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้เป็นหุ้นทุกตัวที่มีการปรับตัวลงหรือปรับตัวขึ้นนะครับหุ้นที่มีการปรับตัวลงมาแรงๆจากเรื่องของผลกระทบนะครับผมมองเป็นแบบนี้1อมตะเนี่ยลบ 34% จากวันที่2เมษายน AAI เนี่ยลบ 17% ITC ลบ 12% WHA ลบ 10% เนี่ยผมคิดว่าถ้าถามผมนะ4ตัวเนี้ยผมเลือกมาอย่างละ sector นะผมคิดว่า อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยยอมรับว่าวันนี้มันเด้งแต่เราไม่ไล่นะครับ global play ที่2อย่างส่งออกอาหารผมว่า AAI ITC ถ้าให้เลือก AAI นะครับกับ ITC นะครับแต่ว่า CPF กับ Betago อาจจะไม่ได้เป็น sentiment บวกเหมือนกันแล้วนะเพราะว่าเขาแข็งแกร่งแต่เราก็เลือกกันเป็น Pet Food ก่อนนะครับแล้วก็ในฝั่งตัวนิคมวันนี้ผมตามพี่โจ้เลยเลือกตัวอมตะนะครับส่วนอิเล็กทรอนิกส์อย่างที่บอกไปคือไม่ไล่นะครับแล้วก็ในประเด็นถัดมานะครับตัวปิโตเนี่ยถึงแม้ก่อนนะว่าเฮ้ยมันเริ่มมีคือปิโตเนี่ยช่วงแรกก็โดนเหมือนกันแต่ปิโตเนี่ยมันเริ่ม rebound ขึ้นมาหลังจากที่ในฝั่งของทางจีนกับอเมริกาเนี่ยเขาบรรลุข้อตกลงทางการค้าแต่ผมก็มองว่าปิโตถ้าให้เลือกนะครับจริงๆ IVL เนี่ยอาจจะไม่ได้บวกเท่า GC เพราะจริงๆ IVL ตอนแรกเนี่ยถูกเล่นเป็นลักษณะว่าถ้ามี tariff มันจะกั้นให้ spread นอกอเมริกาเข้าไปในอเมริกาไม่ได้แล้วทำให้ spread ใน IVL อยู่ในอเมริกามัน perform เพราะฉะนั้นถ้านับแบบนี้ GC ก็อาจจะได้ประโยชน์มากกว่า IVL นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามนะครับผมประเมินแบบนี้ผมประเมินว่าอิเล็กทรอนิกส์ไม่ไล่ Pet Food ITC กับ AI เพราะลงมาเยอะนะครับปิโตรเคมอย่าไล่ทาง sector ถ้าเลือก GC นะครับแล้วก็ในฝั่งของตัวเพชรแล้วก็ในฝั่งของตัวนิคมเนี่ยเลือกเป็นตัวอมตะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลือกมาประมาณนี้นะครับเป็น ภาพรวมนะครับส่วนแน่นอนครับในฝั่งของตัว domestic play นะครับผมขอไปเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกัน วันนี้เราอยู่ในฝั่งของตัว global play ไปก่อนนะครับนั่นก็คือภาพรวมคร่าวๆ แล้วก็กลยุทธ์การลงทุนนะครับว่าเรื่องนี้ยังมีความไม่แน่นอน แต่ยังไง valuation มันลงมา 1145 เนี่ยผมว่ามัน downside ต่ำกว่านี้จำกัดนะครับแล้วก็ผมประเมิน PE ratio เทียบบน market cap ต่อ GDP ปัจจุบันตอนนี้ 74-75%เนี่ยมันใกล้เคียงกับระดับหลังกับ global financial crisis แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย PE นะครับ 13 เท่าที่ 1145 ลงไปอย่างมากคือ 12.7 ก็ไม่ได้ต่างกับ 13 เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า downside จำกัด และในกรณี best case ถ้าไทยสามารถเจรจาการค้าได้ ยอมรับก่อนว่า GDP จะมี upside จาก 1.4 ขึ้นไปอยู่บริเวณประมาณ 1.8 ถึง 2%นะครับ ส่วนเซ็ตนะครับมี upside 11%ครับจาก 1145 ขึ้นเป็น 1275 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เรื่องศาลเนี่ยเขาไม่เจรจาไม่บล็อก แต่ในเดือนมิถุนายนผมก็มองว่ามันก็มีโอกาสที่มันจะเจรจากับยุโรปเจรจากับอินเดีย เจรจากับทางญี่ปุ่นอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าในเดือนมิถุนายนอยู่ใน domestic play แต่ domestic play แบบ defensive แต่ถ้าคุณจะเปิด global play ก็ปิโตร pet food นะครับผมวางกลยุทธ์การลงทุนคร่าวๆ เบื้องต้นทั้งหมดประมาณนี้